เคยค่ะชวนคุณผู้ชมนะคะมาร่วมสนุกตอบคำถามในรายการของเรากันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ทุกๆวันจะมีการตอบคำถามกันอยู่แล้วล่ะ วันนี้ค่ะเราจะแจกหนังสือเล่มนี้
ค่ะชุยฉายจากสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กนั่นเองดู
โอ้โห ดูหน้าปกซะก่อน
ดูหน้าปกซะก่อน ดูแลวขลังค่ะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่ารวบรวมเรื่องสั้นชุดฉุยฉายจากปลายปากกาของ
ค่ะ
เอส พี สมเถาหรือว่าสมเถาสุจริตกุล นักเขียนแล้วก็วัทยากรชาวไทย ถ่ายทอดเป็นสำนวนภาษาไทยค่ะ ประกอบด้วยเรื่องสั้นแนวแฟนตาซี แล้วก็ไซไฟเขย่าขวัญด้วยกันทั้งหมด
โอ
สี่ เรื่อง
้ ค่ะ
ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าได้รับการยกย่องในต่างประเทศทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลมากมายเลยทีเดียวในระดับสากลสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะได้หนังสือฉุยฉายไปอ่านแบบเขย่าขวัญแล้วก็สร้างความเพลิดเพลินจินตนาการในแนวแฟนตาซีเข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามกับเราคำถามของเราค่ะวันนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เฉลยกันไปอีกแล้วนะคะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมฟังไม่ทันก็ต้องฟังข่าวของเราค่ะคำถามก็คือการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ครั้งต่อไปจัดที่ประเทศใดนะ
เออ
หรือว่าประเทศใดจะเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะ สามารถโทรเข้ามาตอบคำถาม ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง หก สี่ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง หก สี่ สอง หนึ่ง สอง ค่ะ สามสายแรกจะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปค่ะ
ค่ะ
ชุยฉายค่ะ
แหมเมื่อสักครู่นี้เพิ่งเฉลยไปเองนะ
ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะช่วงนี้ไปติดตาม เอ็น บี ที Daily กันก่อนค่ะ
รับรายชื่อผู้ที่โชคดีนะคะ ที่จะได้รับหนังสือจากรายการเราไปมาเฉลยคำตอบของคำถามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนค่ะ ซึ่งเราถามไปว่าที่ประชุมสนชมีมติถอดถอนใครออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กรณีแทรกแซงการทำงานของบอร์ดองค์การตลาดคำตอบก็คือนายประชาประสบดีค่ะสำหรับคุณผู้ชมสามท่านแรกที่ตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ ได้แก่คุณสุพรรณิกาพรหมมาค่ะ คุณรัชชานนท์ภูวิภาสแล้วก็คุณสุพิศรา นั่นเองค่ะสามท่านก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปค่ะ คุณสุภัสราสิริคุณ หนังสือยุทธศาสตร์ไทยเพื่อการก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ค่ะ
ค่ะโดยสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กนะคะมาเฉลยกันแล้วนะคะสำหรับคำตอบวันนี้นะคะที่เราถามคุณผู้ชมไปกันนะคะว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งต่อไปนั้นประเทศใดจะเป็นเจ้าภาพคำตอบก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะก็มีคุณผู้ชมตอบคำถามมาถูกด้วยนะคะสามท่านด้วยกันนะคะท่านแรกนะคะคือคุณธนิดาอ่อนฉ่ำนะคะและคุณยุทธนาแซ่ตั้งและท่านที่สามคุณชาติชายตั้งพันธุเพียรค่ะทั้งสามท่านก็จะได้รับหนังสือฉุยฉายโดยสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กค่ะเดี๋ยวรอติดต่อจากทางรายการของเรานะคะ
ค่ะและ